สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee เทคโนโลยีน่ารู้เพื่อชีวิตยุคดิจิทัล เพราะเราทุกคนอยู่ในยุคดิจิทัลกันแล้วนะคะ และก็เป็นยุคดิจิทัลที่อยู่ในชีวิตแบบ New Normal หรือว่าชีวิตวิถีใหม่กันด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยนะคะ หลายๆคนรวมไปถึงหลายๆธุรกิจก็ต้องมีการปรับตัวกันเพื่อเข้าสู่ชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal ค่ะ ก็มีหลายๆอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างหนึ่งที่เป็นช่องทางที่จะสามารถหารายได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรือว่ารายได้หลักก็คือการค้าขายออนไลน์ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยการค้าขายออนไลน์หลายคนบอกว่า เอ๊ะใช้แค่ Social media ก็เริ่มได้ง่ายๆไม่ใช่เหรอ สิ่งที่เคย work ในอดีตหรือว่าดีอยู่ในอดีต ปัจจุบันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ แล้วเราจะใช้ช่องทางไหนกันดีล่ะสำหรับการค้าขายออนไลน์ให้มีโอกาสรวย แล้วก็ไม่พลาดพลั้งเสียเงินโดยที่ไม่คุ้มหรือว่าเหนื่อยฟรี วันนี้เราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้กันเลยค่ะ คุณตั้ง ปวินท์ เจริญรุ่งศิริ ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ บริษัท พี เอส โอ จำกัด บริษัทที่ปรึกษาและดูแลการตลาดออนไลน์แบบครบวงจร และก็ยังเป็นทั้งวิทยากรผู้เชี่ยวชาญการตลาดและการขายของออนไลน์ เป็นที่ปรึกษาในโครงการ เอส เอ็ม อี Boost Up ของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสว อีกด้วยนะคะ และยังเป็น eBay Top Rated and Platinum Power Seller Amazon Jumpstart Instructor ด้วยเอาล่ะ ไปพบกับคุณตั้งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณตั้งนี่ก็เป็นทั้งวิทยากรนะคะ แล้วก็เปิดอบรมอยู่ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดออนไลน์
ครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆโครงการด้วยนะคะค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เลยชวนมาคุยกันนะคะ อย่างแรกเลยต้องถามก่อนว่า ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการค้าขายออนไลน์ ให้คุณตั้งลองช่วยสรุปให้ฟังหน่อยว่ามันมีช่องทางไหนได้บ้างคะ
โอเคถ้าเกิดตอนนี้เราพูดถึงการขายออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
อ่าส่วนใหญ่แล้วคนก็จะนึกถึงโซเชียลมากกว่า
อืมใช่ค่ะ
นะครับ อ่าถ้าเป็นเมืองไทยก็อาจจะพูดถึง Facebook ขายของใน
ค่ะ
ไลน์ อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีช่องทางอื่นด้วยอย่างเช่นพวก
ค่ะ อืม
Marketplace
อ่า ให้ขยายความเรื่องของคำว่า
นะครับ
Marketplace สักนิดนึงค่ะ
โอเคอ่า Marketplace นี่มันก็จะแปลตรงเลยว่าเป็นตลาดนะครับเป็นตลาดก็คือที่ที่คนมาซื้อขายของกันนะครับถ้าของในไทยเนี่ยที่เราจะเห็นกันชัดๆที่สุดก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Shopee Lazada
อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นในแง่ของโซเชียลที่เรารู้จักกันเยอะๆนะครับขายของใน
อืม ค่ะ
Facebook นะครับ หรือคนที่ทำเอาของไปขายใน YouTube นะครับ คนไลฟ์ขายของคนอะไรตรงนี้ ซึ่งจริงๆทั้งสองฝั่งเนี่ยเราแยกว่ามันเป็นฝั่งโซเชียล
อืม
กับฝั่ง Marketplace แล้วกันเดี๋ยววันนี้คุยจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้น
ค่ะ อืมค่ะก็คือสรุปง่ายๆ
นะครับ
ตอนนี้ก็คือมีโซเชียลนะคะ ก็คือ social network ทั้งหลาย แล้วก็ Marketplace นะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือ ที่ที่เราจะสามารถเข้าไปขายของออนไลน์หารายได้ได้
ถูกต้องครับ
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่อง
อืม
Social media คนก็จะบอกว่าโอ๊ยมันไม่ได้ยากหรอกอุ๊ยจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ก็ไปขายกันทาง Social media นั่นแหละ
ครับอืม
เปิดขึ้นมาได้เลยทันทีฟรีๆณตอนนี้เนี่ยมันยังใช่ที่ที่เราควรจะไปเริ่มต้นอยู่หรือเปล่าคะ
คือถามว่าควรเริ่มต้นที่นั่นไหมจริงต้องตอบว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความพร้อมระดับไหนหรือว่าคุณขายสินค้าอะไร
ค่ะ
นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่คนจะมองข้ามกันเยอะเลยคือ
อืมอ่า ค่ะ
ประโยคเมื่อกี้เลยครับคือเปิดปุ๊บแล้วขายได้เลย อันนี้เนี่ยมันเป็นจริงๆเป็นคำที่อาจจะจริงในสักห้าปีที่แล้วใช่ใช่แต่ว่าณตอนนี้คือไม่ใช่ละ
เมื่อหลายปีมาแล้ว ค่ะ
นะครับกลไกทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดอย่างเวลาเราโพสต์อะไรทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่
อืม จริงค่ะ
นะครับมันตัดการมองเห็นมันเปลี่ยนกลไกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดจะไปขายทางโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะเอาให้ได้เงินจริงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีเรื่องของการยิงโฆษณาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
พอเป็นเรื่องการยิงโฆษณาก็หมายถึงว่าคุณต้องจ่ายเงินไปก่อนขายได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงแต่ว่าทีนี้ในมุมของทางตลาดเนี่ยก็คือทางฝั่งพวก
อืม
Shopee Lazada ถ้าเป็นเมืองนอกก็เป็นอย่างของ
อืม
eBay Amazon
ค่ะ
Ali นะครับที่เหล่านี้เนี่ยคือเราไม่ต้องยิงโฆษณาเราไปเปิดร้านปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีลูกค้ามาให้เราเองซึ่งพวกนี้มันเป็น
ค่ะ
free traffic เหมือนเขาหาลูกค้ามาให้เราแต่แน่นอนมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ถ้าเกิดให้แนะนำเนี่ยก็อาจจะว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำอาจจะลองขายทางตลาดดีกว่า
ที่เมื่อกี้คุณตั้งพูดว่าอาจจะต้องมีการยิงโฆษณา
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าหลายคนสังเกตอาจจะจะเริ่มเห็นนะคะว่าโฆษณาทาง Facebook คือแพงขึ้นทุกวันทุกวัน
ใช่ครับ
แล้วก็ยอดการมองเห็นเนี่ยก็จะถูกบีบหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่า
ค่ะ
Facebook เนี่ยช่องที่ให้โฆษณามีจำกัดแต่มีคู่แข่งเข้ามาใหม่ทุกวัน
อืม ค่ะ
นะครับกลายเป็นว่าราคามันก็เลยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
อา
นะครับคนซื้อเท่าเดิมนะ
ค่ะ อืม
คนดูโฆษณาก็เท่าเดิมนะครับแต่คู่แข่งเยอะขึ้นคนทำโฆษณาเยอะขึ้นมันก็เลยเป็นกลไกที่มันต้องแพงขึ้นโดยธรรมชาติ
อา
นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยคนคนอาจจะมาโฟกัสกันว่าเอ้ยอยากทำการตลาด ก็ต้องทำออนไลน์เนาะ ต้องมาทำออนไลน์อย่างเดียวแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมันจะอยู่บรรทัดฐานที่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน
อืม อาใช่ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่ว่าลูกค้าเราทุกคนจะอยู่บน Facebook ไม่ใช่ลูกค้าบางคนอาจจะอยู่บนไลน์
อืม
อยู่บน Facebook บางคนอยู่บน ไอ จี นะครับเด็กๆอาจจะบอกอยู่บน
ค่ะ
Twitter อยู่บน TikTok หรือบางคนก็อาจจะไม่เล่น
อืม
สื่อออนไลน์เลยลูกค้าคุณอาจจะไปอยู่ในสื่อดั้งเดิมไปอยู่บนทีวีอยากให้มองลูกค้าเป็นหลัก
อา อืม
นะครับแล้วค่อยไปเลือกว่าจะใช้สื่ออะไร
ค่ะ
นะไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องเป็น on หรือ off จริงๆยุคนี้มันคือรวมกันไปหมดละ
อืม พอพูดมาถึงจุดนี้เนี่ยทำให้เห็นได้อย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าการที่เราจะตัดสินว่าเราจะขายอะไรเราจะทำการตลาดแบบไหนเนี่ยอย่างแรกนะคะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
อืม อื
สิ่งที่เคยใช่เมื่อก่อนณตอนนี้ก็อาจจะไม่ใช่แล้ว และอย่างที่สองที่สำคัญที่สุดก็คือดูลูกค้าเป็นหลัก
อืม ถูกต้อง
ก็คือโฟกัสอยู่ที่ว่าลูกค้าเราเป็นใครเป็นยังไงแล้วก็อยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะ Social media อาจจะไม่ใช่คำตอบแรก
อันนี้สำคัญมาก
และก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดก็ยังมี
ครับอืม
Marketplace ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ ให้คุณตั้งแนะนำสักนิดนึงค่ะ
ครับ งี้เราอาจจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของทั้งสองฝั่งแล้วกันนะครับเอาจากฝั่ง
ทั้งสองอย่างค่ะ
Marketplace ก่อน Marketplace เนี่ยข้อดีมหาศาลของมันคือจริงๆแล้วทุกคนก็เริ่มได้ง่ายทันทีเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับได้ลูกค้าฟรีอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยเราเปิดร้านปุ๊บไม่ต้องยิงโฆษณาไม่ต้องอะไรเลยเขาจะมีคนป้อนป้อนลูกค้าให้เรา
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ข้อเสียคือในเมื่อเขาให้ลูกค้าฟรีกับเราเนี่ย
ค่ะ
นะครับเจ้าของตลาดก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าจะให้ลูกค้าเราเท่าไหร่คนที่เพิ่งเริ่มอาจได้ลูกค้าเท่านี้คนที่ขายของดีลูกค้าชมเยอะก็ได้ลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งทุกตลาดจะมีกลไกคล้ายกันตรงที่จะค่อยๆให้แต่ละร้านค่อยๆโตขึ้นจะไม่มีแบบว่ามาถึงเปิดปุ๊บอาทิตย์แรกขายได้เป็นแสนเป็นล้านไม่มีนะครับต่อให้เป็นใครมาก็ตามทุกคนจะค่อยๆเริ่มกันกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียของ
อื ม ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
Marketplace ก็คือถ้าเป็นคนที่รีบนะครับอยากได้ยอดเยอะหรือว่าเป็นคนที่อย่างบอกว่ามาถึงตกงานอยู่ไม่มีงานทำเลยนะครับเงินเกลี้ยงหมดเลยนะครับหรือว่าคนที่มีสต็อกของค้างของเป็นของหมดอายุอีกหกเดือนหมดอายุจะมาขาย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
Marketplace นี้ไม่เหมาะในขณะที่ทางฝั่งโซเชียลเนี่ยถ้าคุณเปิดเพจขึ้นมาเปิดเพจง่ายจริง
อืมค่ะ
นะครับโพสต์ก็ง่ายจริงแต่ไม่มีคนเห็นนะครับอยากเห็นก็ต้องยิงโฆษณา
ค่ะ จริงค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม
การยิงโฆษณาก็ไม่ได้หมายความว่าจะขายได้
แต่ว่าการยิงโฆษณามันก็จะมีเทคนิคอีก ซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกเทคนิคที่ต้องไปเรียนรู้เช่นเดียวกัน อันนั้นอีกยาวนะคะอ่ะกลับมาที่เรื่องขายของออนไลน์ทางแพลตฟอร์มต่างๆกันต่อค่ะ
ใช่
ความแตกต่างค่ะ
ครับ ก็ถ้าเกิดเราไปขายโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
ข้อดีคือถ้ามีทุนนะครับและยิงเป็นใช้กลไกต่างๆที่เราพูดถึงเป็นละ
อืม ค่ะ
เก่งการตลาดออนไลน์ก็ว่าไปไปทำนะครับมันสามารถจะเห็นยอดได้เร็วมาก
อืม
นะครับแต่เร็วนี่ไม่ใช่หมายถึงไม่ใช้เงินคือคุณใช้เงินซื้อลูกค้าเข้ามาใช้เงินซื้อโฆษณาให้ลูกค้าเข้ามาเห็นยอดเร็วแต่ก็ต้องเสี่ยงในขณะที่ทางฝั่ง
ค่ะ
Marketplace ก็คือรอให้เจ้าของตลาดเป็นคนเอาลูกค้ามาให้เราเหมือนเราไปขายของในห้างไงครับเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหน้าห้างโบกหาลูกค้าห้างเขาเป็นคนจัดกิจกรรมจัดคอนเสิร์ตจุดพลุเรียกคนมาโฆษณามีคนเดินเข้าห้างเยอะๆหรือบางทีมาร้านข้างๆเราก็จะได้ลูกค้าไปด้วย
อืม อืม อืมอืม ค่ะ อา
แต่การที่คุณไปเปิดเพจขายของใน
อาอันนี้เห็นชัด
Facebook เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณไปเปิดร้านอยู่ท้ายซอยเอาตึกแถวเอาเอาอะไรที่อยู่ท้ายซอยแบบลึกๆเลยซอยร้อยกว่ามาทำมาทำร้านร้านสวยมาก
อืม ค่ะ
ของดีมากราคาดีทุกอย่างคุณภาพยอดเยี่ยมแต่ไม่มีคนเห็นนะ
อืม อา จริงๆนี่คือการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเลยนะคะ
ครับ
คือเปรียบเทียบโลกออนไลน์กับโลกจริง
อืม ใช่
ก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
ก็จะทำให้ถ้าอยากให้ลูกค้าซื้อก็ต้องไปทำโฆษณา
อืม
อ่าต้องไปบอกนะอ๋อเปิดร้านแล้วนะอยู่ท้ายซอยต้องไปยืนโบกป้ายอยู่ปากซอยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีเริ่มมีการโปรโมทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเอ๊ะอย่างนี้แล้วใครเหมาะกับอะไรก็อาจจะบอกว่าโอเคอ่าดูที่
ค่ะ อา ค่ะ
ตัวเราดีกว่าว่าเราอยู่ในสภาวะไหน
อืมค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ ไม่มีประสบการณ์ขายออนไลน์ ไม่รู้เรื่องใดๆทั้งสิ้นไม่เคยเริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
จริงผมอยากแนะนำให้ไปทาง Marketplace ไปขายในตลาดก่อนเลยเพราะว่าสิ่งที่ต้องเรียนรู้มันมีน้อยกว่ามหาศาล
อื ม ค่ะ
นะครับไปขายของ
อืม
Shopee Lazada eBay Amazon อยากขายประเทศไหน
ค่ะ
ไปขายตลาดประเทศนั้น
อืม
นะครับแต่ละประเทศแต่ละทวีปเขามีตลาดของตัวเองอยู่ ลูกค้าของเราเป็นใครไปขายที่นั่น
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ มีสินค้าที่อาจจะอยากรีบขาย มีสต็อกอยู่เป็นหมื่น เป็นเป็นพัน
อืม
เป็นหมื่นชิ้น อยากรีบขาย อันนี้ไปขาย Marketplace มันอาจจะช้าไป
อื
สมมุติรอ
ม
หก เดือนขายออก สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้นเนี่ยไม่คุ้มละ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะต้องเรียกว่าไฟบังคับว่าต้องไปขายในฝั่งโซเชียลละ
อืม
ต้องทำการตลาดออนไลืน์
อ มค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่พูดถึงต่ออีกเรื่องนึงคือ คนส่วนใหญ่จะมองว่าอยากได้เงิน อยากได้เงินก็เลยทำแบรนด์ของตัวเอง แต่ว่าจริงๆการทำแบรนด์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้เงินเร็วเมื่อสัก สี่ห้า ปีย้อนกลับไปไกลๆเลยการทำแบรนด์ยุคนี้จริงๆแล้วนานกว่าจะได้เงิน
อืม อ๋อ
ต้องทำใจแล้วว่าทำแบรนด์นี่ สองสาม ปีกว่าจะได้เงินนะครับเงินจะจมกับสต็อก
ค่ะ
เงินจะจมกับ ค่าทำการตลาด เงินจะจมอะไรเยอะแยะเลย
อืม
นะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบทำอะไรออกมาสักอย่างอาหารเสริมขายครีมขายอะไรแล้วก็ยิงโฆษณาตุ้มๆยิงร้อยได้หมื่นอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่มีละ
อืม ก็เป็นความแตกต่างแล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละส่วนนะคะถ้างั้นให้คุณตั้งลองแนะนำสักนิดนึงค่ะว่า
อืม
Marketplace ไหนที่น่าสนใจและคือเราควรจะเข้าไปเริ่มต้นที่ Marketplace ไหนเอาอย่างในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ก็อย่างถ้าของเมืองไทยปกติ Marketplace เราก็จะเลือกตามลูกค้า
ค่ะ อืม
นะครับ เราอยากได้ลูกค้าประเทศไหน
ค่ะ
เราก็จะไปหาที่ตลาดที่พวกเขาอยู่ เรามองลูกค้าเป็นหลักทุกเรื่องเลยมองลูกค้าเป็นหลักนะครับ
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะขายของให้คนไทยเนี่ย ตอนนี้ถ้าเริ่มขายเนี่ย Shopee Lazada เป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะดีมากด้วยความง่าย
มันเข้าไปฟรีไหมคะ
เปิดฟรีครับเปิดฟรี
ค่ะ แล้วพอขายได้ปุ๊บก็จะเหมือนมีเปอร์เซ็นต์แบ่งให้กับทาง Marketplace เหล่านั้น
โดยปกติ Marketplace เนี่ยทั่วโลกเป็นเหมือนกันเลยคือ
อืม
เก็บค่าธรรมเนียม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ใช้ระบบว่าขายได้ก่อนแล้วค่อยแบ่งส่วนแบ่งให้
อืม ค่าธรรมเนียมที่ว่านี่คือพอขายได้ปุ๊บก็คือหักเป็นค่าธรรมเนียมกี่บาทกี่บาทต่อยอดขายหรือว่าเป็น
ครับ
flat rate คะ
ปกติก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีต่างกันบวกลบนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
โดยมาตรฐานก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Shopee Lazada ไม่ได้เก็บตรงนี้
อืม อ๋อ
ครับ ยังไม่เก็บให้คนเข้ามาซื้อเข้ามาขายก่อน ตอนแรกก็จะอย่างนี้ครับ
อืม
คนขายก็จะ happy มาก โอ้ยไม่มีค่าคอม
อืม
กฎก็ไม่มีขายตามสบาย
ค่ะ
คนซื้อก็จะ happy พอได้ของถูก
ค่ะ
พอคนเริ่มติดเริ่มติดเดี๋ยวค่อยๆเพิ่ม กฎจะเยอะขึ้น เริ่มมีค่าคอมนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้น่าเข้าไหม
ค่ะ อืม
ตอนนี้น่าเข้ามาก
ทีนี้ถ้าเราจะขายของออนไลน์สองอย่างเนี้ย Marketplace กับ Social Media มันเอามาใช้ร่วมกันได้ไหมคะ
โอเค จริงๆดีเลย เราลองเอาทั้งโซเชียลทั้ง Marketplace มารวมกัน เอาออนไลน์
อืม
เอาออฟไลน์มารวมกันนะครับ
ค่ะ
เราต้องทำงานอะไรบ้าง หาของ จะขายของต้องมีของอย่างแรกนะครับ
อืม
จะผลิตเองจะซื้อมาขายไปจะจะใช้ระบบไหนไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะ
มีโลจิสติกต้องมีเรื่องของ Marketing ซื้อสื่อ
อืม
ออนไลน์ออฟไลน์ จะสื่อทีวีสื่อสื่อดิจิตอลแล้วแต่ลูกค้าอยู่ไหนทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์เนี่ยคนชอบมองข้ามกัน
ค่ะ ค่ะ
บอกว่ายิง ad ยิง ad ยิงโฆษณากันแต่ลืมไปว่าเอาอะไรมายิง
อาใช่ค่ะ
ก็ต้องมีภาพมีวิดีโอ มี copyright นะครับมีบทความมีอะไรมาเขียนนะครับยิงโฆษณาไป แล้วก็จะมีเรื่องของต้องปิดการขายด้วย
อาอันนี้สำคัญมาก
อันนี้อันนี้คน
โฆษณาเสร็จไม่ปิดการขายนี่ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนะคะ <chuckles>
คนมักจะลืมเรื่องนี้ไปเลย
ค่ะ
ว่ายิงโฆษณาแล้วจะขายได้ อันนี้เรื่องใหญ่
อืม
จริงคนจะลืมไปเลยว่าการตลาดกับการขายจริงคนละเรื่องกัน
ค่ะ อืม
นะครับ การตลาดคือให้ลูกค้าเข้ามา
ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาถึงแล้วหน้าร้านไม่มีคนนั่งขายของ ลูกค้าไม่รู้จะถามใคร
อืม
เดินออกนะครับ การตลาดเก่งเข้ามาไงก็ขายไม่ได้
อืม
เพราะว่าไม่มีคนปิดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปิดการขายก็สำคัญมาก
อา
นะครับสุดท้ายสำคัญที่สุดทุน
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าจะทำธุรกิจยุคนี้มันไม่ใช่ยุคเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราจะบอกว่าขยันก็รวย สี่ห้าสิบ ปีก่อนใช่นะนะครับ
อืม
ยุคนั้นเป็นยุคถึกก็ได้ เปิดร้านอะไรสักอย่างถึกเข้าว่านะครับ เดี๋ยวรวยเอง แต่ยุคนี้ไม่ใช่
ค่ะ
ยุคนี้ถึกปุ๊บเดี๋ยวก็เจ๊งนะครับ
อา คือถ้า ถ้าถึกแบบไม่รู้ทิศรู้ทาง
ใช่
ค่ะมันก็มีโอกาสเจ๊ง
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าทำถูกทางเนี่ยจริงๆตอนนี้เราอยู่ในยุคที่จริงๆดีมากนะครับ
ค่ะ
ผมมองว่ามันเป็นยุคที่ให้โอกาสกับทุกคน
อืม
ทุกคนนี่คือทำอะไรก็ได้จริงๆ
ค่ะ
เราอยู่ในยุคที่ไม่มีเพดาน
ค่ะ
นะครับ คุณอยากจะไปถึงไหนก็ได้ ขอให้ศึกษา ขอให้ทำให้ถูกทางก็พอ
ค่ะสำหรับเนื้อหารายการในตอนนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นความรู้พื้นฐานในเบื้องต้นแหละนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าว่ากันจริงๆแล้วก็ยังจะต้องมีอีกหลากหลายแง่มุมที่จะต้องลงลึกกันไปอีก ซึ่งทางคุณตั้งเองเนี่ย คือคุณตั้งก็เป็นวิทยากรเป็นผู้ที่เปิดฝึกอบรมสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ พี เอสโอแล้วถ้าสมมุติว่าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะติดต่อไปได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ โอเค ก็เป็นทาง Facebook นะครับ หรือว่าเป็นทาง ไลน์ ตรงหน้าจอเลยก็ได้นะครับ มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ครับ
คุณผู้ชมคะ ที่เราพูดกันอยู่นี้ยังเป็นแค่ตลาดในประเทศไทยนะคะ เรายังสามารถเปิดตลาดไปยังต่างประเทศได้ง่ายๆและฟรีอีกด้วย แต่ก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจว่าจะทำอย่างไร ก็น่าจะพอเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้กันได้นะคะ แต่อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็คือสิ่งที่เคย work ในอดีตอาจจะไม่ work ในตอนนี้แล้วก็ได้นะคะ ยิ่งในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องคอยติดตามอัปเดตความรู้ต่างๆนะคะ upskill และ up ความรู้ของเราเพื่อที่จะได้ทันกับโลกยุคดิจิทัลนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวให้อยู่รอดและอยู่รอดได้อย่างดีด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ